น้องซีขา ทำการบ้านนานไปแล้วนะลูก ตื่นได้แล้วค่ะ ตื่นได้แล้ว น้องซี ตื่นได้แล้วลูก ตายแล้ว น้องซี ทำไมฟันของหนูเปลี่ยนไปอะลูก
มันรั่วด้วยค่ะ
ฟันเลือดด้วยเหรอคะ ตายแล้ว เกิดอะไรขึ้น แค่แค่หนูนอนหลับไป
อืม
งั้นหนูอาตั้งพนมมือลูก อธิษฐาน ขอให้ทุกสิ่ง ทุกอย่างที่น้องซีได้ทำ ขอให้ผลบุญที่น้องซีได้ทำ ขอให้น้องแฟนซี มีฟันรูปทรงเหมือนเดิมด้วยเถิด ขอให้น้องซีหลับไปแล้ว ตื่นมามีฟันสวยเหมือนเดิมด้วยเถิด สาธุ น้องซีนอนหลับลูก น้องซี ตื่นได้แล้วค่ะ
ค่ะ
อ้าว ฝันเป็นจริง น้องซีมีฟันมีรูปร่างหน้าตามีใบหน้างดงามเหมือนดังเดิมแล้ว ขอบคุณเทพเจ้าเร็ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจ้า ว้าว